And I follow you back to your room, watching you bloom in the light of the moon.
สวัสดีครับทุกคนครับยินดีต้อนรับสู่เส้นทางการเดินทางของไก่ทั้งสามนะครับผมเอ๊ะไก่ทั้งสามคืออะไรครับพี่สำหรับคนที่เพิ่งเข้ามาดูช่องนะครับผมผมก็มี challenge นะครับ challenge เล่นแบบนู้นเล่นแบบนี้เล่น full team challenge นี้เป็น challenge ที่สายฟรี ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับผมตั้งแต่เล่นมาไม่เคยเติมเลยสักกระบาทนะครับผมซึ่งก็มีบางท่านทวงกันเข้ามาถามกันเข้ามาว่าพี่ไอดีไอดีไก่พี่เปิดได้ตัวใดบ้างนะ Epic เนี่ยแล้วเลือกตัวไหนเนี่ยผมจะบอกว่ายังไม่ได้เปิดนะครับก็เก็บมาเปิดคลิปนี้เนี่ยแหละครับผมเนาะสามไก่ที่ว่านี้เนี่ยก็จะมี หนึ่ง เส้นทางการเดินทางของ ไอ ดี ไก่โรนัลโดนะครับก็คือ ไอ ดี นี้นะครับสองเส้นทางการเดินทางของ ไอ ดี ไก่เมสซี่และสามเส้นทางการเดินทางของ ไอ ดี ไก่เนย์มาร์นะครับเดี๋ยวในคลิปนี้เรามัดรวมทั้งสามไก่อยู่ในคลิปนี้เลยนะครับผมให้ดูความคืบหน้าด้วยนะครับผมที่เงียบๆไปไม่ได้ลงคลิปก็ยังเล่นอยู่เป็นปกตินะครับเล่นเก็บทองอยู่เป็นประจำนะครับแต่ทองไม่ค่อยคืบหน้าเลยว่ะเพราะว่าบางทีแบบคิดว่าจะดวงดีแบบร้อยสองร้อยก็กดสุ่มไปนะครับตอนนี้เนี่ยโรนัลโดมีอยู่ที่ห้าร้อยทองเท่านั้นเองนะครับผม <laughs> กดรับภารกิจที่หนึ่งผมกดรับไปแล้วนะครับผมนี่คือเลือกฟรีเดี๋ยวเราจะเลือกตัวเสริมทัพด้วยนะครับผมเดี๋ยวช่วยผมเลือกด้วยนะเออช่วยเลือกเลือกยังไงวะเนี่ย <laughs> ว่าจะเอาตัวไหนดีนะครับผมหลักการเลือกผมก็จะใช้หลักการกับที่ลงคลิปไปเมื่อวานเลยนะเออหนึ่งสองสามสี่ห้าเนี่ยแต่ว่าเอาแบบกระชับกระชับนะครับผมอ่ะไอดีนี้นะครับผมแน่นอนพระเอกเป็นโรนัลโดนะครับแล้วก็มีคู่หูเป็นลูมินิเก้นะฮะเป็นคู่หูที่เปิดได้มาตอนนั้นเนี่ยหนึ่ง boost ออกมาเนี่ยถ้าเกิดเปิดลูมินิเก้ไม่ได้ป่านนี้โรนัลโดผมอาจจะหยุดเล่นไปแล้วนะครับแล้วก็ไปเล่นโรนัลโดสอง boost แทนนะครับผมอันนี้ก็เล่นไว้ตั้งแต่โรนัลโดหนึ่ง boost นะครับเป็นไอดีญี่ปุ่นด้วยนะครับผมแล้วก็มีตูรามนะเซนเตอร์ก็มีโทนี่อดัมฟานบุยเตนนะครับที่เลือก Epic ฟรีตอนนั้นมานะครับเลือกหรือสุ่มวะจำไม่ได้แหละ <laughs> มันดวงไม่ค่อยดีครับเอาโรนัลโดเนี่ยประมาณนี้นะครับเหมือนยื้อยื้อชะตาไว้นะครับเวลาจะเลิกแบบเวลาเบื่อเวลาท้อก็ปุ๊บมักจะได้ตัวดีนะฮะ เดี๋ยวดูว่ารอบนี้จะได้ตัวดีหรือไม่นะครับผมโอเว่นก็ได้มาแล้วนะครับโอเว่นนี่อ่าอันนี้เลือกเอ้ยนี่เลือกหรือสุ่มวะโอ้ยลืมละหลายกิจกรรมจัดนะครับอ่ะโอเคมาเดี๋ยวเราสุ่มกันก่อนนะครับก่อนที่จะไปเลือกนะครับผมถามว่าห้าร้อยทองนี้ทำไมพี่ไม่สุ่มอันนี้ล่ะครับผม เอ็ม เอส เอ็น เนี่ยบ้าเหรอสามร้อยตัวในตู้กับห้าร้อยทอง <laughs> เหมือนเอาน้ำพริกไปละลายมหาสมุทรอะ <laughs> ใช่ปะอ่ะโอเคเราสุ่มอันนี้ทิ้งไปก่อนนะครับนี่ใช้คำว่าทิ้งเลยใช่ไหมดอทมุนนะครับผมที่เหลือยังไม่ได้เก็บอีเวนต์เลยนะครับนี่อ่าเก็บไว้ก่อนนะครับปากากอสนะครับอดีตเด็กเก่าไบตันนะแล้วก็เเวล่านะครับพี่ทำไมไม่สุ่มเออเวล่าก็น่าลองเหมือนกันนะบางทีอาจจะดวงดีก็ได้นะเพราะลังขาดกลางรับอยู่เลยนะกลางรับยังใช้การ์ดไฮไลท์อยู่เลยแต่กลางรับเวล่าก็เป็น box box ก็ยืนได้แหละแต่ใจนึงก็แบบคือผมก็สุ่มตลอดนะแต่ว่าไม่ค่อยได้อัดคลิปแบบร้อยสองร้อยสามร้อยเนี่ยไม่ค่อยได้ไงพอไม่ได้ได้ปุ๊บก็ไม่ได้ลงคลิป เดี๋ยวจะหาว่าโอ้มาดูคลิปอะไรเนี่ยเปิดแพ็คไม่ได้อะไรเงี้ยก็มาลงคลิปก็นั่นคือความข้อเท็จจริงครับไม่ใช่ว่าเล่นเพราะจะเอาคอนเทนต์เล่นเพราะเล่นจริงๆนะครับเล่นเพราะเล่นแบบนี้จริงๆนะครับสำหรับ ไอ ดี แบบนี้นะครับผมอ่ะเรามีสองแพ็คเลยนะครับอย่างละหนึ่งตัวเดี๋ยวดูซิว่าจะได้ตัวไหนนะครับผมเอาแบบสุ่มก่อนนะครับผม Assemble สุ่มก่อนนะครับแล้วค่อยไปเลือกนะครับผมเป้าหมายของเรานะครับถ้า ไอ ดี ดูจาก ไอ ดี นี้นะฮะอ่าถ้าสุ่มเนี่ยต้องดูก่อนคือแล้วแต่ดวงนะครับว่าจะสุ่มได้ตัวไหนนะครับผมแต่ถ้าเป็นไปได้อยากได้ชาบี้อลองโซครับเอาป่ะผมขาดกลางรับอยู่นะครับชาบี้อลองโซนะครับผมขาดกองกลางอยู่นะตอนนี้นะครับหรือไม่ก็โอลิเวอร์คานไปไหมเอ้ยประตูผมมีใครอยู่วะเนี่ยประตูเออประตูใช้ดิโอโก้คอสตาอยู่นะครับผมก็ขอชาบี้อลองโซนะครับผมหรือไม่ก็คันนาวาโลไปเลยนะเออตัว top ๆไปเลยนะครับหรือโอลิเวอร์คานนะครับผมเป้าหมายอยู่แค่นี้แหละนะครับแต่ถ้าเป็นพวกเบลลูนี่อะไรเงี้ยแน่นอนผมชอบอยู่แล้วนะครับแต่ว่ามันมันต้องไปเล่นกับอีก ไอ ดี หนึ่งนะครับผม ไอ ดี ที่เน้นเป็น challenge แบบส่วนตัวชอบส่วนตัวนะอืมหรือไม่ก็ทำเส้นทางของลูนี่ไปไหม <laughs> เอามาขอเป็นเอ่อชาบี้อลองโซครับหรือไม่ก็เป็นฟอร์ลันก็ได้นะฟอร์ลันก็ได้นะครับหรือไม่ก็เป็นคานาวาโลคานเงี้ยนะขอหน่อยนะครับหรือพอลสโคก็ได้นะครับไป ไป ชาบี้อลองโซมาหน่อยครับผม อันนี้สุ่มนะนี่สุ่มก่อนนะครับสุ่มหนึ่งครั้งก่อนแล้วก็เดี๋ยวมาดูกันว่าจะได้ใครแล้วก็อีกตัวนึงจะเลือกใครนะครับผมมา ใครเอ่ยเสื้อขาวๆเบอร์เก้าเอ้ยลูนี่ว่ะเฮ้ยเฮ้ย เอาลูนี่มาเล่นคู่กับโรเออ มันได้อยู่มันได้อยู่ หรือไม่ก็เอาลูนี่เล่นเป็นหน้าต่ำ เพราะว่า hole player ไงอาจจะเล่นเป็นหน้าต่ำเออเข้าท่าดีเหมือนกันนะ เข้าท่าดีเหมือนกันนะครับอ่ะได้ หมูบินครับ วานอนเห็นไว้หาเอ้ย สุกรสุกรโลกันนะครับอ่าอีกตัวหนึ่งอ่ะอีกตัวหนึ่งได้ลูนี่ไปแล้วอีกตัวหนึ่งก็คงต้องเลือกชาเบียลองโซ่ไหมมาเสริมทัพนะครับออเกสเตอร์ดีไหมวะเฮ้ยเสียดายแอบเสียดายอยู่นะครับผมแล้วกาเซเลสดีหรือว่าคานดีนะประตูก็ประตูมี Showtime อยู่แล้วกองหน้าก็มี สามสี่ ตัวหรือพอสโคดีเนาะเอ๊ เลือกยากเอาไปเลยแล้วกันคันนาวาโลนั่นแน่เอ๊ะเอาคันนาวาโลดีป่ะ <laughs> ลังเลละ ขาดกองกลางอยู่ในตอนเนี้ย ขาดกองกลางอยู่อ่ะเอาเอาเอาชาบี้อลองโซ่ดีกว่านะครับเพราะว่าตอนนี้ขาดกลางตัวป้อนเกมนะครับผมเอ่อใช้การไฮไลท์อยู่อ่ะเอาถ้าเอาตามตำแหน่งนะครับก็คงต้องเลือกเป็นชาบี้อลองโซ่ไปแล้วกันนะครับผมตัวเลือกนะปึ๊บเข้าไป โอเคจัดไปฮะคุณชายจ๋า บอลคุณชายอ่าการ์ดทีมชาตินะครับแต่ข้างในก็เป็นมาดริดนะครับผมโอเคสองตัวเรียบร้อยครับจับลงทีมนิดนึงครับผมความคืบหน้านะครับปึ๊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 บปั๊บอ่ะอลองโซมาแทนตัวสำรองใครดีวะอ่ะปึ๊บดูนี้ไหมนากาตะเออก็ ยังอยากให้มีแองเกอร์แมนอยู่นะครับผมก็เลยเอาอโรดี้การ์ดไฮไลท์ไว้ก่อนปุ๊บ ถึงแม้ว่ามีตัวหนึ่งก็ยังขาดอยู่ในเนี้ยปั๊บเข้าไปโอเคเอาไว้วางบอลครับแล้วก็ขออนุญาตใส่ booster สุ่มนิดนึงนะครับ booster แบบเลือกได้เอาไว้ใช้ตัวหลักๆอ้าว Dueling เฉยเลยอ่ะดีดีดีเก็บไว้ก่อนเก็บไว้ก่อนแล้วก็รูนี่ครับรูนี่มาแทนใครดีว่า เลือกยากเหมือนกันว่ะเบเกนบาวเออร์ไปก่อนเออกองหน้าเยอะแล้วตอนนี้หรือจะเล่นแผนแบบนี้นะครับผมเอาเอาเอาใครออกดีวะเนี่ย <laughs> เอาใครออกดีการ์ดไฮไลท์ออกดีไหมเล่นแบบนี้จะรั่วไหมเนี่ยเล่นแบบนี้จะรั่วไหมเออเล่นแบบนี้จะรั่วไหมวะเอาลองโซ่ตัวเดียวเอาอยู่ไหมกลางรับอะรั่วไหมแบบนี้ลองดูไหมเออแต่ต้อง มีกลางรับที่มั่นใจได้แต่อลองโซ่อาจจะ ใส่ไปก่อนแล้วกันนะใส่ไปก่อนแล้วกันนะครับผมแล้วก็ booster ใส่ให้ลูนี่หน่อย booster ของลูนี่จะเอา striker ไปเลยไหมขอสุ่มหนึ่งอันก่อน physicality ครับ ขอสุ่มอีกหนึ่งอันก่อน passing <laughs> พอพอ เอ่อใช้ select booster ไปเลยไหม select booster ไปร้อยสองไปเลยไหมอ่ะอ่ะ select booster ไปเลยนะครับผมเป็นร้อยสองไปเลยนะครับไหนๆก็ได้มาแล้วนะครับผมก็ขอเอามาใช้ร่วมยืนกับโรนัลโดไปเลยครับ Striker Instinct ไปเรียบร้อย ปุ๊บเออร้อยสองไปเลยแบบนี้นะฮะ ส่วนการอัพก็เดี๋ยวผมปรับตามที่ผมรีวิวไปนะสำหรับรูนี่นะครับโอเคนี่คือ ไอ ดี ไก่โรนัลโดนะครับก็ยังคงเดินต่อไปนะครับผมสำหรับเส้นทางนี้เล่นมาน่าจะเกือบสองปีได้แล้วเนาะโอเคครับไปที่ ไอ ดี ไก่เมสซี่ดีกว่าเนาะ
A few moments later.
มาที่ ไอ ดี ไก่เมสซี่ครับก็มีทองใกล้เคียงกันนะครับมีประมาณห้าร้อยเท่านั้นเองนะครับผมก็อย่างที่บอกไปสุ่มๆไปเอ่อเล่นไปสุ่มไปเล่นไปสุ่มไปนะครับผมเอ่อของรางวัลนะครับผมในนี้ก็ไล่เก็บเคลียร์หมดแล้วนะครับผมได้เปิดนะครับอ่าก่อนที่ทำคลิปผมก็ไล่เคลียร์อีเวนต์ไปหมดเลยนะครับผมสำหรับใครที่ปั้น ไอ ดี ใหม่เนี่ยอีเวนต์ที่ไล่เก็บผมไม่แน่ใจว่ามันครบสิบห้า สิบห้า quest หรือเปล่าสิบห้าภารกิจหรือเปล่าแต่เท่าที่ดูน่าจะถึงนะน่าจะถึงนะสำหรับใครที่เล่น ไอ ดี ใหม่นะปั้น ไอ ดี ใหม่นะครับผม มาดูทีมกันนิดนึงครับมีแค่ห้าร้อยทองนะครับผมทีมตอนนี้นะครับผมวันนั้นน่ะแพ็คเปเล่ก็เปิดได้พุสกัสมานะครับผมก็ได้กองหน้าเพิ่มมาเห็นไหมกองหน้าเท้าซ้ายนะครับแล้วก็มีบาติตูต้าตอนนั้นเป็นเป็น epic แจกฟรีนะครับผมแล้วก็เปิดได้คานากู big time นะครับตอนหนึ่ง boost นะครับผมแล้วก็พระเอกก็คือเมสซี่ big time นะครับแต่เป็นเมสซี่สองพันสิบห้านะไม่ใช่ไม่ใช่เมสซี่ best color นะครับไม่ใช่เมสซี่ที่แพ็ควนปัจจุบันนี้นะคนละอันกันนะครับผมก็เล่นมานานมากแต่ว่าผมชอบร่างนี้มากนะส่วนตัวผมชอบมากเพราะยิงสะใจดียิงมันดียิงแรงดีนะครับผมอ่ะเห็นทีมนะครับกองหลังมีฟิลิปลามนะครับผมที่เป็นสอง boost ยืนแบ็คอยู่นะครับผมขาดเซนเตอร์ผมคิดว่าน่าจะต้องเลือกคันนาวาโลอ่ะแล้วก็ขาดกลางรับส่วนใหญ่อ่ะพวกไอดีไก่อ่ะครับส่วนใหญ่แพ็คมันจะมาพวกตัวรุกนะที่เราเปิดได้กันอ่ะไม่กลางรุกไม่กองหน้าก็ปีกอะไรพวกนี้หรือไม่ก็เป็นกองหลังไปเลยแต่จะขาดอย่างพวกกองกลางตัวรับนะนานๆมันมาทีนะหรือไม่ก็แบ็คแบ็คเนี่ยอย่างแบ็คซ้ายเนี่ยนานๆมาทีแต่ว่าผมก็มีไซจินโยอยู่ไม่เป็นไรนะครับก็ดูแล้วทรงแล้วก็คือขาดอยู่ที่เซนเตอร์นะครับผมกับกลางรับนะฮะเดี๋ยวดูว่าจะเปิดได้ตัวไหนนะครับจริงๆประตูด้วยก็ได้นะ <laughs> ลีวาโควิชอ่ะลองดูก่อนครับว่าจะเปิดได้ตัวไหนนะครับผมถ้าถามผมคืออยากเปิดได้คันนาวาโลถ้าเปิดได้คันนาวาโลก็จะเลือกง่ายขึ้นนะครับอืมอีกตัวหนึ่งก็จะเลือกง่ายขึ้นนะครับนี่ยังไม่ได้เปิดเหมือนกันนะครับผมเปิดหนึ่งจุ่มแล้วก็เลือกหนึ่งจุ่มนะครับขอคันนาวาโลนะครับไป ขอคันนาวาโลนะครับกองหน้าไม่เอาแล้วนะ กองหน้าไม่เอาเลยนะครับ ขอคันนาวาโลหน่อยครับ คันนาวาโลหน่อย คันนาวาโลหน่อยครับฮึบไอ้แบ็กซ้ายว่ะไอ้ฟอร์ลันนึกได้กาซิเลสฟอร์ลันมาอีกแล้วว่ะกองหน้ามาอีกแล้วว่ะ เอาอีกแล้วโอ้โห งานมาเลย เฮ้ยก็ดีนะก็เก่งนะฟอร์ลันยิงมันสะใจดีนะครับผมแต่ว่าอยากได้ตำแหน่งอื่นนะตอนนี้อ่าถ้าเกิดเปิดได้ฟอร์ลันเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยอืมอาจจะต้องอาจจะต้องเลือกนะครับเลือกอลองโซดีไหมเฮ้ยผมอยากวัดดวงเวียร่าว่ะมีอยู่ห้าร้อยทองบ้าไปแล้ว <laughs> ขอร้อยเดียวพอ <laughs> หวังสูงครับขอร้อยหนึ่งพอเผื่อฟุกเผื่อฟุกเผื่อฟุกใครจะไปรู้ล่ะเออนั่นแหละ เอาทองไปละลายเฉยเลยร้อยหนึ่ง <laughs> อย่างน้อยก็ได้ลองวะเออไม่เป็นไรเดี๋ยวรอการ์ดใหม่สาม boost นะ <laughs> เก็บไปยาวๆไปนะครับอ่ะเพราะฉะนั้นก็เลือกง่ายเลยทีนี้นะครับเพราะว่าเมื่อกี้ก็อย่างที่บอกไปขาดกองหลังนะครับผมก็อ่ะเอาคันนาวาโลไปเลยแบบไม่ต้องคิดนะครับผมจัดไปโอเค เพื่ออืม สุ่มแล้วก็เลือกนะครับผมมันก็จะตัดสินใจได้ง่ายขึ้นกว่าเดิมนะครับขอจัดลงทีมหน่อยเด้แน่นอนครับคันนาวาโลเราก็มาแทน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 ใครวะอ่ะตัวนี้แล้วกันนะครับใส่ไปโอเค แค่นี้ก็แค่นี้ก็สวยงามแล้วนะสำหรับสายฟรี ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับผมไม่ไม่ได้เติมสักบาทหนึ่งนะอาศัยแบบเปิดตัวดีด้วยแล้วก็ได้ตัวฟรีกิจกรรมแบบนี้นะครับผมเล่นไปเรื่อยๆมันเพลินดีนะมันท้าทายดีความยากคือความท้าทายดีนะครับกองหน้าล้นทีมสงสัยผมต้องแบบเออสงสงสัยต้องเล่นแผนนี้หมดทุกแผนหรือมั้งเนี่ย <laughs> ทุกทีมเลยมั้งเนี่ยเออเอาเปอร์ตีออกไหมเปอร์ตีเล่นได้ไหมวะอ่ะอ่ะอ่ะปล่อยให้เป็นหน้าที่ผมต้องเล่นแผนนี้หมดเลยใช่ไหมเนี่ยฮะต้องเล่นแผนนี้หมดเลยใช่ไหมเนี่ยอะเพราะกองหน้ามันเยอะเกินไปอ่ะหรือเปล่าโอ้โหให้ตายดิพักพวก ใส่ไปก่อนแล้วกันฮึบเออ โอ้โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวสุ่ม booster ให้คานาวาโร่นิดนึงนะ booster แบบสุ่มก็มีอยู่เยอะอยู่นะครับผมขอสุ่มนิดนึง hard worker ได้ปะวะ ร้อยหกเอออ่ะร้อยหกส่วนฟอร์รันนะครับสุ่มหน่อย striker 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 instinct หน่อยนะครับแต่แผนนี้รู้สึกรู้สึกว่าพักหลังเล่นแบบมันไม่ค่อยไม่ค่อยสนุกมือแล้วอะนะไอแผนนี้นะ ไม่รู้เป็นไรแหละแรกๆก็เล่นสนุกดี โอ้ยทำไมเป็น booster แต่กองหลังวะนั่น เฮ้ยเฮ้ยประตูอีกเปลือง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  เปลืองโอ้ยพอพอก่อนพอก่อนพอก่อน ร้อยสี่เอาแค่นี้ก็ได้เฮ้ยโอเคครับก็ยังขาดกลางรับอยู่นะครับส่วนใหญ่ก็จะเป็นตัวที่ขาดกลางรับอ้าวโทนี่อดัมเล่นมาสักพักหนึ่งแล้วเนี่ยขอ booster ให้ผมหน่อยครับพี่เออเอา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 โอเคไปไปปิดท้ายด้วย ไอ ดี ไก่เนมาครับไอ้ลูกพ่อ
A few moments later.
ปิดท้ายกันด้วยเส้นทางการเดินทางของ ไอ ดี ไก่เนมาเป็น ไอ ดี แบบเขาเรียกว่าสารตั้งต้นของเส้นทางไก่ทั้งหลายนะครับผมเป็นต้นแบบของหลายๆคนนะผมภูมิใจมากเลยที่ทำให้ทุกคนมี challenge เล่นนะครับผมหลายคนก็ทักมาว่าพี่เนี่ยผมเล่นตามพี่เป็นแบบนี้ทีมเป็นแบบนี้เป็นแบบนี้นะครับผมเนาะ ไอ ดี หลักเราก็เล่นไป ไอ ดี สายเติมเราก็เล่นไปนะครับผมก็มาเล่นอีกสัก ไอ ดี หนึ่งถ้าเกิดใครเป็น Android เนาะมันก็สามารถที่จะโคลนได้แต่เคยใครเป็น iOS เนี่ยมันสลับ ไอ ดี ไปมันก็จะเสีย login ไงอันนี้ก็แล้วแต่แนวทางนะเล่นแบบไหนสนุกก็เล่นแบบนั้นนะครับบางคนเป็นสายเปย์เป็นคนบางคนแบบเติมมาเยอะแล้วปล่อย ไอ ดี ทิ้งนะครับหรือไม่ก็เริ่มใหม่เริ่มใหม่ปล่อย ไอ ดี ทิ้งเหรอมันคงไม่ขนาดนั้นนะเริ่มใหม่เริ่มใหม่โดยเล่นแบบ challenge สายฟรีก็บอกว่าสนุกเหมือนกันนะครับผมเนาะมันก็ท้าทายดีนะกว่าจะได้มาแต่ละตัวแต่ละตัวถ้าเติมเราก็จะได้ง่ายหน่อยอันนี้มี survey ด้วยนะแบบสำรวจนะครับผมแบบสำรวจคุณก็สามารถไปสำรวจได้แบบแบบอะไรวะอยากจะให้เกมเป็นแบบไหนอะไรยังไงเนี่ยเดี๋ยวถ้ามีโอกาสผมไม่แน่ใจว่าผมจะทำคลิปนี้หรือเปล่านะแบบ survey มันก็คล้ายๆเดิมเหมือนกับที่ภาคที่มันผ่านมานะครับผมว่าเราอยากเห็นการเปลี่ยนแปลงอะไรยังไงนะครับอ่ะโอเค ไอ ดี ไก่เนมาคุณสังเกตปะทองมีแค่แปดสิบเพราะอะไรปะผมมือบอลตลอดครับผม <laughs> มือบอลตลอดอ่ะเดี๋ยวดูในกล่องจดหมายนิดนึงอาจจะมีหลงเหลืออยู่นิดหน่อยนะครับสำหรับทองนะนี่มีแค่นี้นะครับมือบอลตลอดเปิดไปเปิดไปเล่นไปเปิดไปเล่นไปเปิดไปเก็บไม่ค่อยอยู่พักหลังนะเดี๋ยวเดี๋ยวหลังจากนี้ต้องเก็บแล้วล่ะเพราะว่าจะต้องเก็บไว้เผื่อมีตัวอะไรน่าสนใจในในตอนเปิดภาค สองพันยี่สิบหก นะครับผมอาจจะมีตัวแบบเซอร์ไพรส์ตัวดีๆก็เก็บไว้ก่อนแล้วกันอ่ะกดรับนิดนึงมีแค่สองร้อยทองนะครับผมปุ๊บแล้วก็ไอ้ที่เปิดมาเนี่ยผมจำไม่ได้ว่าผมไปมือบอลแพ็คไหนมาบ้างนะครับผมก็คือเอ่อแพ็คเปเล่มือบอลด้วยไหมนะเปเล่เปเล่เปิดปะวะอ๋อเปิดแพ็คเปเล่ไปฮะมือบอลเปิดแพ็คเปเล่ไปนี่เองนะครับผมเนี่ยเหลือหนึ่งร้อยสามสิบเจ็ดตัวในตู้นะครับอ่ะเพราะฉะนั้นก็เปิดต่อสิร้อยสองร้อยอ่ะ <laughs> ไหนๆก็เปิดไปแล้วเผื่อฟุกเพราะว่าโอกาสมันมากขึ้นไงเออเอาให้หมดไปรู้เรื่องไปไม่งั้นมันคาใจถ้าเราเหลืออยู่เนี่ยเพราะว่ามันเปิดไปแล้วสิบ ยี่สิบ สองพันทองหรือไงนี่แหละนะครับครั้งก่อนนะนะเออขอแล้วตัวตอนนั้นน่ะอยากได้โยฮันคัฟนะครับนี่อยากได้โยฮันคัฟ ร้อยสุดท้ายครับขอโยฮันคัฟหน่อยแตกหน่อยแหม อ่ะในเมื่อดวงเราไม่มีครับเราก็ต้องพึ่งของฟรีนะครับ <laughs> โถเก็บทองไม่อยู่เลยดีสายไก่ตอนผมตอนนี้เนี่ยตอนนี้ไม่ไหวนะครับไม่ไหวจะเคลียร์ตอนนี้ทีมตอนนี้นะครับผมที่เล่นอยู่นะครับก็ประมาณนี้นะครับก็ มีเนมา Big Time นะครับผมเป็นเป็นพระเอกนะครับจริงๆมีเนมาอันเก่านะครับนี่มาเนมา Big Time เก่าถ้าเกิดใครใครดูทันนะก็เล่นมาเกือบสองปีแล้วนะครับผมสำหรับ ไอ ดี นี้นะสองปีกว่าหรือสองปีเนาะตั้งแต่เนมา Big Time อันนี้ล่างซ้ายมือเนี่ยมานะครับแล้วก็โชคดีเปิดตอนที่เอ่อเนมา Big Time ครั้งที่แล้วมาไม่ใช่ไม่ใช่รอบนี้นะรอบนี้เป็นแพ็ควนใช่ป่ะอันนี้คือเปิดได้ตั้งแต่ตอนนั้นแบบหนึ่งร้อยซองทองสุดท้ายเลยนะครับเนาะแล้วก็ที่เหลือก็จะประมาณนี้เนี่ยคุณสังเกตไหมผมก็ขาดกลางรับอีกอะเนาะผมว่านะในพอพอเริ่มต้นภาคสองพันยี่สิบหกอะผมต้องเก็บทองเก็บทองสักสักก้อนหนึ่งนะครับแล้วก็รอแพ็กกลางรับนะพวกแฟรงค์ไลกาดหรือไม่ก็เวียร่าร่างใหม่อะไรเงี้ยนะเพราะตอนนี้ทองหมดแล้วนะครับจะให้เอาไปทองไปเปิดตามเวียร่าร่างปัจจุบันก็ไม่ไหวนะครับเพราะว่าเราไม่ได้เติมนะครับเพราะว่าเป็น challenge สายฟรีเนาะเนี่ยก็ขาดกลางรับอยู่นะครับสงสัยไม่น่ารอดชาบี้อลองโซถึงแม้ว่าจะไม่ใช่กลางรับสายจ๋านะครับแต่ว่าก็ค่าเกมรับก็โอเคอยู่ไว้เอาไว้วางบอลเอามาแทนเบคแคมเลยพอดีเลยถ้าเล่นแผนนี้นะถ้าเล่นแผนนี้นะเข้าท่าดีเหมือนกันดาดาวิดก็โอเคนะวิ่งจี๊ดดีนะ หนึ่ง boost ก็เถอะแต่วิ่งจี๊ดดีนะครับตัวสำรองก็โอเคนะเนี่ยตัวสำรองก็มีนะครับยังมีอย่างฟรองลิเบลลี่นะครับผมแล้วก็ใครวะ <laughs> หมดแค่นี้ <laughs> แค่นี้ประตูมีดีด้าแล้วนะครับผมกองหลังมีเนสตาเป็น destroyer คู่กันเลยนะ <laughs> เนสตากับฟันบุยเตนนะครับแบ็กซ้ายขวาประมาณนี้เขาก็น่าจะน่าจะเป็นชาบีอลองโซนะครับผมที่เล็งๆอยู่ตอนนี้ ส่วนกองหน้านะครับมีลูมินิเก้โอเว่นถามว่าเพียงพอหรือเปล่ามันก็เพียงพอถ้าเกิดว่าเล่นแบบ Unlimited นะครับแบบไม่ได้สนใจ full team ไม่ได้สนใจแบบแต่เออเล่นอีเวนต์นะนะแต่ถ้าจะเอาไว้เก็บอีเวนต์นะครับผมก็อยากได้ฟอร์รันเหมือนกันนะเอาไว้เล่นอีเวนต์ลาลิก้านะครับใช่ไหมมันเป็นร่างแอดมาดริดเนาะฟอร์รันนะครับก็จริงๆ ไอ ดี ไอ ดี แบบ challenge สายฟรีเนี่ยผมไม่ได้เน้นไต่ rank นะครับไม่ได้เน้น Unlimited เน้นเก็บทองไงเน้นเก็บทองถ้าเกิดเรามีตัวดีๆเอาไว้เก็บทองเนี่ยมันก็จะทำให้เก็บทองง่ายขึ้นนะครับผมเพราะฉะนั้นสองแพ็คนี้นะครับก็เดี๋ยวลุ้นก่อนหนึ่งถ้าได้กองหน้าเบลอะไรมาก็โอเคนะครับลูนองลูนี่เนี่ยได้หมดนะครับฟอร์รันเนี่ยเป็นแอตมาดริดนะครับก็เอาไว้เก็บอีเวนต์ลาลิก้าได้อาจจะเอาฟอร์รันนะครับเนาะแต่ว่าคืออยากได้อลองโซ่ก่อนนะครับขออลองโซ่ก่อนนะครับผมแล้วก็คานาวาโรได้มาก็โอเคนะคานาวาโรอลองโซ่นี่นะดูว่าจะได้ตามเป้าหมายหรือเปล่าอะอลองโซ่คานาวาโรครับมาพอสโคไม่ได้ทับตำแหน่งกับเนมานะครับผมเพราะว่าผมไม่ได้เล่นปีกนะแผนนี้อ่าไอดีนี้นะครับผมไป ขออลองโซ่คันนาวาโลฟอร์รันเป้าหมายสามตัวนี้นะครับฟานมาเทนก็ได้นะ คันนาวาโลอลองโซ่ฟอร์รันนะครับมา มา ฮึบฟอร์รัน ไอ้คันนาวาโล อะไรวะเห็นเสื้อฟ้าน้ำเงินในตอนนี้ตาบอดสีแล้วเอาคันนาวาโลมา แจมแจมแจมได้ตัวค่าพลัง top ของแพ็ค ส่วนคานเนี่ยผมใช้ดีด้าอยู่ผมไม่เปลี่ยนนะผมใช้ดีด้าไว้ต่อไปนะครับผมนี่เอาไว้เก็บอีเวนต์ได้ด้วยนะครับผมอีเวนต์อิตาลีนะครับอ่ะทีนี้ตัวอีกตัวหนึ่งผมจะเลือกใครล่ะครับพี่นะก็ได้คันนาวาโลมาแล้วใช่ไหมคันนาวาโลมาแล้วนะครับเราก็จะเอากองหน้าไปเสริมดีไหมอ่ะผมเล่นหน้าคู่นะไอดีนี้ไม่เล่นหน้าสามแล้วล่ะเอาลองโซ่ดีครับถูกป่ะต้องลองโซ่ครับมาแทนเบคแฮมครับไปต้องคิดเยอะเลยครับผมจะว่าไปผมเลือกอลองโซ่หลายดีแล้วเนี่ย <laughs> เพราะมันเป็นตำแหน่งที่แบบขาดอะ จะว่าไปเป็นตำแหน่งที่ขาดนี่พวก ซี เอ็ม เอฟ ดี เอ็ม เอฟ นะครับผมโอเคนี่มาก็เลือกประมาณนี้นะครับผมเดี๋ยวจัดลงทีมนิดนึงฮะหน้าตาเป็นยังไงนะหน้าตาเป็นยังไงก็เป็นอย่างนี้แหละครับพี่เออโอ้ยมันอยู่ใน backup ว่ะอืมเอาเฮ้ยผมได้ฟอร์รัน big time มานี่หว่า <laughs> ได้ฟอร์รัน big time มาแล้วก็นากามูระ big time มาตอนสุ่มฟรีนะลืมไปเลยแต่ไม่เป็นไรเมื่อกี้มันสุ่มได้ไม่ได้เลือกมาเฮ้ยผมเลือกฟอร์รันไปผมมี big time อยู่แล้วโอ้เบอร์แล้วเว้ยเฮ้ยลืมตายแล้วเมื่อกี้เลือกฟอร์รันใช่ปะเฮ้ยเลือกอลองโซ่เลือกอลองโซ่แล้วได้คันนาวาโลโอ้ยสมองสมองไปหมดแล้วผม <laughs> ดีนะที่ไม่ได้เลือกฟอร์รันโอเคนะครับเอ้ยอันนี้ยังเปิดได้หมดเลยดีกว่าเหลืออีกหกครั้งครับเออเดี๋ยวเปิดอันนี้ด้วยอะนี่มาลืมเลยลืมเลยเมื่อกี้ก็เหมือนลืมนะนี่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 อ่าถ้าเปิดอีกหกครั้งเอาเจอหลาดดีครับเจอหลาดแฟงไรกาดเออมาเกเลเล่มาให้หน่อยครับหกครั้งเนี่ยเผื่อฟุกเผื่อฟุกเผื่อฟุกครับ อีกหกครั้งนะครับผม ขอกลางรับกลางรับนะครับเจอหลาด แฟงไรกาดนะครับหรือว่ามาเกเลเล่ ขอหน่อยเท่ๆหน่อยนะครับ นะครับสักตัวหนึ่งสักตัวหนึ่งใครก็ได้อีกสี่ครั้งอะได้ไปแล้วสองนะครับเฮ้ยมา โอ้โหแตกแตก <laughs> เออโอ้นี่ big time ตัวที่สามนะครับ ขอแฟงไรกาดเฮ้ยใช่ป่ะ เฮ้ยเบอร์เจ็ดลาอูอีกแล้วโอ้ได้ซ้ำโถ่เอ้ย มีลาอู epic แล้วไงนี้ big time หืม โอ้ยลาอูซ้ำว่ะ โอ้ยทำไปทำมานี่ตัวเริ่ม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 ซ้ำเริ่มแบบว่าเริ่มเกลื่อนแล้วนะเนี่ยถึงแม้จะเป็นไอดีสายฟรีไหมความขยันครับผมความอดทนนะฮะเก็บหอมรอมริบก็สำคัญ อีกสามครั้งเอ้าได้มาสามตัวนะ big time แพ็คนี้ คุยแฝงไรกาดหน่อยไม่ได้แล้วแฝงไรกาดจบเลยกลางรับเราถึงแม้จะเป็น big time เก่าก็เถอะ แฝงไรกาดหน่อยขออีกตัวนึงหูยพูดแตกอีกตัวไม่ได้เหรอวะครั้งสุดท้ายครับ สอยดาวดึงหน่อยได้ไหม อีกสักตัวหนึ่งดิอีกสักตัวหนึ่งดิแม่ไม่มาแล้วว่ะ หมดเนี่ยอันนี้เดการ์ดไฮไลท์มาอีกหนึ่งตัวแต่จะว่าไปได้สามตัวในแพ็คนี้นะครับนี่ได้สามตัวเลยเรียงกันข้างล่างเลยฮะอืมเสียดายข้างบนไม่ออกเลยนะครับผมโรนัลดินโญ่เลยนอะไรไม่มาเลยอ่ะเดี๋ยวจัดลงทีมนิดนึงนะครับเมื่อกี้เราได้ตัวมาเพิ่มเนี่ยลาอูมันซ้ำไงลาอูซ้ำก็จับใส่ตะกร้าไว้ก่อนนะครับผมอ่ะอลองโซ่เราก็สับสนนะเนี่ยผมก็สับสนอลองโซ่มาแทนนี่เลยเบคแคมอ่ายืนเป็นเป็นกลางรับนิดนึงดีกว่านะแล้วก็เอ่ออัพไปเลยปึ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บปุ๊บอืม นี่ใส่ booster ให้น้องหน่อยเด้เออจะได้สวยๆขึ้นนะครับไม่งั้นตำแหน่งมันทับกันถ้าเราเลือกแต่กองหน้ากองหน้านะ ปึ๊บ physicality เหรอ passing หน่อยฟรีคิกเออฟรีคิกก็ได้ เออเดี๋ยวค่อยอัพทีหลังนะครับผมอัพ auto ไปก่อนแล้วก็เมื่อกี้เราได้ใครมาเพิ่มนะคันนาวาโลนี่คันนาวาโลเอามาแทนบัสโตนี่อ่ะขออนุญาตแทนเบคเคนบาวเออร์แล้วกันนะครับเออเลือกยากแล้ววะเอ้าเอามาแทนบูเตนไปก่อนแล้วกันไม่ไปคู่หูคันนาวาโลกับเนสต้าครับเออคู่หูในตำนานครับเอามายืนคู่กันอีกครั้งหนึ่งในไอดีนี้นะครับผมเออโอเคไปบูเตนก็ชอบนะเซฟวิ่ง ไฟบูเจนเอ้า shutdown เฉยโอ้โหดวงดีว่ะโอเคเออขาดกลางรับตัวตัดเกมนะครับผมก็ใช้ดาวิดไปก่อนแล้วกันนะครับเดี๋ยวไม่รู้ว่าเวียร่าจะกลับมาอีกเมื่อไหร่หรือไม่ก็แฟรงค์ไลกาดนะดูเอ่อรอรอรอตัวท็อปตัวตัดเกมกลางรับสองตัวนี่แหละนะครับเดี๋ยวเก็บทองไว้ก่อนนะครับก็คงต้องเป็นตำแหน่งกลางรับหรือแบ็กซ้ายจริงๆกาเซเลสมันก็ผมพูดไปแล้วนะครับว่าทำไมไม่เลือกกาเซเลส ไม่ <laughs> เป็นไรผมเอาประมาณนี้ก่อนแล้วกันนะครับสำหรับ ไอ ดี นี้นะครับผมก็สับสนเหลือเกินนะตัวไหนเลือก ไอ ดี ไหนไปเอ้ย ไอ ดี ไอ ดี ไหนเลือกตัวไหนไปบ้างนะครับผมอันนี้คือความคืบหน้าล่าสุดนะครับของเส้นทางการเดินทางของ ไอ ดี ไก่ทั้งสามของผมนั่นเองนะครับก็ทีมสวยนะครับสำหรับสายฟรี ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับผมแต่ตอนนี้เนี่ยทองจนมากครับแต่ละ ไอ ดี ทองแบบร่อยหลอมากนะครับมือบอลคันมือตลอดนะเปิดแบบทีละสองร้อย สามร้อยนะครับไปเรื่อยเก็บไม่ค่อยอยู่แล้วช่วงนี้เดี๋ยวหลังจากนี้ต้องเก็บแล้วล่ะก่อนอัปเดต สองพันยี่สิบหก น่าจะเก็บได้สัก ไอ ดี ละถึงพันหรือเปล่าไม่รู้ไม่น่าไม่น่าถึงนะครับผมเนาะเพราะเน้นสายฟรีอย่างเดียวนะครับก็ประมาณนี้ก่อนแล้วกันนะครับผมใครยังเล่นอยู่นะใช้เล่นสายฟรีก็คอมเมนต์พูดคุยกันได้นะครับเห็นนะครับใครยังไม่ได้กดติดตามช่อง bomzaghi4 บอมสกี้รีวิวครับทุกช่องลิงก์อยู่ใต้คลิปนะครับแล้วเจอกันคลิปต่อไปเด้อคลิปนี้ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับผม เอาฟอร์รัน big time มาใส่ไว้ด้วยเผื่อได้ใช้นะครับนี่แทนเดียวเปโลไปก่อนนะ เผื่อได้ใช้เผื่อได้ใช้ ปึ๊บปึ๊บ โอเค ตันร้อยนะเก็บไว้ก่อนเผื่อได้ใช้เผื่อได้ใช้
I've changed for the better this time. I thought I would never.